โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมสมหวังนะครับ วันนี้เรามาเจอกิจกรรมใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เติมไปประมาณ 1,600 บาทนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมที่มีชื่อว่า ซิงล่าข้ามเวลานะครับข้ามกาลเวลาสิ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมที่แบบมีชุดใหม่มาครับ เป็นชุดของ CR7 ของโรนัลโด มันก็สวยดีนะ เดี๋ยว นี้เราจะมาเล่นกิจกรรมให้ดูนะครับ ถ้าตังเหลือผมก็จะเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ไม่พูดความไม่เสียเวลานะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เราต้องเก็บโทเค็นให้ถึง 5 อันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดกี่บาทครับ เดี๋ยวผมกดเลยนะครับ ทีละ100 diamond เลย ไอ้เหี้ยครั้งแรกก็เกลือเลย กด again นะครับ ครั้งที่2ก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่3ครับ ครั้งที่3โอ้ได้มา1โทเค็นนะครับ กดครั้งที่4นะครับ ครั้งนี้ก็ไม่ได้โทเค็นนะครับ กดครั้งที่5เค็มมาก ตอนนี้ ดูดิ เดี๋ยวผมขอ หมุนพิเศษแล้วกัน ครั้งนี้ได้โทเค็นมาอยู่ครับ โอ้ มีโทเค็น2อันแล้วนะครับ เดี๋ยวสุ่มครั้งนี้ หาโทเค็นอันต่อไป กดรัวๆเลยนะครับ โอ้จะเกลือไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวขอสุ่มไว้นี้แล้วกันครับ สุ่ม10 ครั้ง ได้ไหมครับ โทเค็นหนึ่งครับ โอ้ สุ่มปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้ยเหี้ยหลอกแดกตังกูปะเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห จะยากเกินไปแล้วนะ กด13 ครั้งแล้วครับ ผมหมุนพิเศษดีกว่า โอ้ ไม่ได้เลย ปึ๊บ โทเค็นจะมาไหมนะ โอ้ยเหี้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ พอดีมันเกลือจริง ดูดิ ทุกคน โคตรเกลือ โอ้โห ไม่ออกเลย เดี๋ยวกดเรื่อยๆนะครับ นี่ออกแล้วออกแล้วอันนึงออก มี4อันแล้วครับโทเค็น แล้วอันสุดท้ายครับผม ได้แล้วครับผม ได้ชุดใหม่มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอรับเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าตังค์เหลือผมก็จะไปเล่นกิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรม ถ้าทางพิเศษอะผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูชุดใหม่เลยครับ นี่เย้จังสวยนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ ผมชอบอะทรงผมอะแล้วก็ ชุดแล้วก็แว่นตายังสวย เดี๋ยวเปิดเลยนะครับผม ปึ๊บ ใช้ทันที
I'm the leader of the pack.
เอ๊ะดูโคตรสวยครับ ดูดิ
I'm the leader of the pack.
เดี๋ยวเราไปส่งกิจกรรมนี้ต่อเลยครับ ใช้ไปเมื่อกี้ก็หมดประมาณ 2,500 เอ้ย 2,600 ผมว่าหมดไม่เยอะนะ ดังเกิน เดี๋ยวเรามา ผมว่าผมจะมาส่งกิจกรรมนี้ต่อเดี๋ยว ก็ขออภัยนะครับผมถ้าพูดแบบติดติดขัดขัดอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ ครั้งแรกของผมอ่ะที่แบบพูดเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมนี้ต่อดีกว่าผมว่า ปึ๊บ กดแบบไม่ต้องอันนี้เลย ปึ๊บโอ้นายแอร์บอร์ดมา เขาบอกว่ากด5ครั้งอ่ะการันตีแน่นอนได้อะไรไม่รู้ ปึ๊บ กด3ครั้งละ ครั้งที่4โอ้ได้5ที่5ปึ๊บได้มาแล้ว ผมอยากได้คาตานะ ปึ๊บ โอ้ ผมก็อยากได้คาตานะเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมว่าผมค่อยเอาเดี๋ยวผมขอดูท่าทางก่อน ว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอ้ เป็นทางช้า นั่นนะ ขอโทษด้วยนะครับถ้าเน็ตช้าเดี๋ยวผมขอไปดูท่าทางก่อนแล้วกัน ว่าผมได้อะไรมา นี่ทุกคน เดี๋ยวขอใช้เลยนะ แล้วก็ ถ้า ผมว่าถ้ากิจกรรมใหม่มาเขาถ้าเติมครบ400เพชรอะ ลดเน็ตถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ได้รถคันนี้มาด้วย ตอนนี้ผมก็มีอันนี้นะ รถมอเตอร์ไซค์แบบมี skin เดี๋ยวผมขอใช้นี่ดีกว่า แล้วก็ได้มาแอร์บอร์ดเหรอ ได้อันนี้มานะครับเป็นของบอร์ดคอมมานเดอร์นะครับผมแล้วก็ร่มชูชีพ ได้เป็นของ อสูรแห่งท้องฟ้าแล้วก็ ทำนองกระหึ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอใครทำมาวะเดี๋ยว เล่นไหมอ๋อยังไม่เล่นนะครับเดี๋ยวผมขอ สุ่มกล่องนี้แล้วกันผมอยากได้ไอวอลเนี่ยกล่องเนี่ย ไอมีไอวอลมันสวย ไอวอลหายแล้ววะ นี่ตอนนี้ผมมีอยู่58นะครับ ขอสุ่มต่อแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โคตรเกลือ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อได้หัวมานะครับตอนนี้เท่าไหร่หรอ89เหลืออยู่ 1,200 เพชร ปึ๊บเฮ้ย อ๋อได้หัวมาตกใจหมด ตอนนี้มีอยู่100ครับเดี๋ยวผมส่งไปเลยผมว่าผมน่าจะไม่พออ่ะ จริงๆเอาจริงผมว่าไม่พอแน่นอน ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอ้เหลืออีกนิดเดียว โอเคสุ่มมาเยอะ น่าจะได้แล้วแหละใช่ โอเคนะครับได้วอลมาด้วย โอ้ถือว่าไม่เกินครับ 1,600 บาทถือว่าคุ้มอยู่ได้มา ได้วอลมาด้วย ขอใช้เลยนะครับ อย่างสวย
I'm the leader of the pack.
ดูดิ โอ้
I'm the leader of the pack.
ผมว่ามันสวยมากเลยนะถ้าสำหรับผมนะ
I'm the leader of the pack.
ขอรับของก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับวันที่19ก็แบบ เฮ้ย วันที่19ของเดือนธันวาคมนะครับมันก็มีกิจกรรมล็อกอินรับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีกิจกรรม รับเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ คริสตัลปะ แบบเอามาลุ้นของพวกเนี้ยแต่ตอนนี้ผมได้กระทะแล้วผมก็เลยรอ กิจกรรมเสื้อผู้หญิงนะเพราะว่ามันจะคุ้มกับกันอะถ้าผมได้มา ผมไม่อยากสมมันเปลืองอะ เดี๋ยวผมว่า ผม
I'm the leader of the pack.
จบคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เยอะแล้วเดี๋ยวต้องตัดต่อเลย ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพจอะไรก็คอมเมนต์ UID ไว้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับขอบคุณครับ